ภาพนี้ของโบเมลดาทำชาวเน็ตแห่ซูมจนจอแตก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักสุดๆ ก่อนหน้านี้พระเอกตี๋อเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบเมลดายอมรับว่าศึกษาดูใจกันแล้ว บอกเลยว่าเรียกเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับที่เชียร์กันเป็นอย่างมาก จุดเริ่มต้นความรักครั้งนี้คือ ไปถ่ายรายการอาหารของอเล็กด้วยกัน เพิ่งเริ่มเรียนรู้ศึกษากัน เห็นกระแสข่าวมาสักพักแล้วล่ะ ที่มีชื่อผมกับน้อง พวกเราเพิ่งเริ่ม แต่คนดูนำเราไปแล้วใจเย็นๆ เราสองคนยังไม่รีบ ล่าสุดในไอจีของโบเมลดา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง แต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะมีเงาสะท้อนในกระจก จนทำให้แฟนคลับถึงกับแซว จะเป็นเงาของใครได้ล่ะคะนอกจากพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะ